เอตทัคคะในพระพุทธศาสนา หมวดอุบาสก ตอนที่หก อุคคคฤหบดี เอตทัคคะ ในฝ่ายผู้ให้ของเจริญจิต อุคคคฤหบดีเกิดในตระกูลเศรษฐี ในเมืองเวสาลี ชื่อเดิมของท่านไม่ปรากฏเป็นที่แน่นอน แต่เมื่อเจริญวัยขึ้น ร่างกายของท่านสูงสง่างาม เปรียบประดุจว่าเสาระเนียด ที่นายช่างได้ตกแต่งดีแล้ว ผิวพรรณผ่องใส ด้วยคุณสมบัติของรูปกายของท่าน ดังที่กล่าวมานั้น ได้ฟุ้งขจรไปทั่วทิศปริมณฑล ประชาชนทั้งหลายจึงพากันเรียกท่านว่า อุคคะเศรษฐีบ้าง อุคคคฤหบดีบ้าง ครั้นการต่อมาท่านได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา และเพียงการเข้าเฝ้าในครั้งแรกเท่านั้น ก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน ต่อจากนั้นไม่นานนัก ท่านก็สามารถกระทำให้แจ้งซึ่งมรรคและผลสาม ทำให้ท่านดำรงอยู่ในพระอนาคามี เมื่ออายุสังขารของท่าน ย่างเข้าสู่วัยชรา ท่านได้ไปนั่งพักผ่อนอยู่ในที่สงบเงียบ แล้วเกิดความคิดขึ้นมาว่า สิ่งใดอันเป็นที่รักที่ชอบใจของเรา เราจักถวายสิ่งนั้นแด่พระทศพล ซึ่งเราเคยได้ฟังคำนี้ ในที่เฉพาะพระพักตร์ พระบรมศาสดาว่า ผู้ถวายของที่ชอบใจ ย่อมได้ของที่ชอบใจ ครั้นความคิดดังนี้จบลงแล้ว ท่านอุคคะเศรษฐี ก็ยังคิดต่อไปอีกว่า พระบรมศาสดา จะทรงทราบความคิดของเราหรือไม่หนอ ถ้าพระองค์ทรงทราบ ก็ขอพระองค์จงเสด็จมายังประตูเรือนของเราด้วยเถิด แม้พระบรมศาสดาก็ทรงทราบวาระจิตของท่านอุคคเศรษฐี จึงเสด็จพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ มาประทับปรากฏณประตูเรือนของท่านเศรษฐีนั้นในทันที ในขณะที่เศรษฐีมีความคิดจบลง อุคคเศรษฐีได้เห็นพระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ปรากฏอยู่หน้าประตูเรือนของตน สมเจตนาที่ตนคิด ดวงจิตก็ฟูขึ้นด้วยปีติสมนัส รีบขมักเขม้นเดินไป ยังที่ประทับของพระพุทธองค์ กราบลงด้วยเบญจางคประดิษฐ์แล้ว รับบาตรของพระศาสดา กราบทูลอาราธนาให้เสด็จเข้าไปประทับในเรือนของตน พระพุทธองค์ประทับนั่ง เหนือพุทธอาสน์ที่จัดไว้เป็นอย่างดี ส่วนภิกษุสงฆ์ที่ติดตามก็นั่งณอาสนะอันสมควรแก่ตนแก่ตน อุคคคฤหบดีได้อังคาสถวายภัตตาหารอันมีรสเลิศต่างๆแด่พระสงฆ์อันมีพระพุทธองค์เป็นประมุข ครั้นเสร็จภัตตกิจแล้วได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ได้ฟังมาในที่เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ว่า บุคคลผู้ถวายของที่ชอบใจ ย่อมได้รับของที่ชอบใจ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สิ่งใดเป็นที่ชอบใจของข้าพระองค์ สิ่งนั้นข้าพระองค์ได้ถวายแด่พระสงฆ์ มีพระพุทธองค์เป็นประมุขแล้วพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาได้สดับคำกราบทูลของท่านคฤหบดีโดยตลอดแล้ว จึงตรัสธรรมกถา อนุโมทนาทานกระทำให้ท่านคฤหบดี มีจิตเบิกบานชื่นชมสมนัส ในกุศลทานของตนยิ่งขึ้น อนึ่ง พระพุทธองค์ทรงอาศัยเหตุนี้ เมื่อประทับณพระเชตวันมหาวิหาร ได้สถาปนา อุบาสกนามว่า อุคคคฤหบดีนั้น ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าอุบาสกทั้งหลาย ในฝ่ายผู้ให้ของเจริญจิต คือผู้ถวายโภชนะที่ชื่นชอบใจ